กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ เราอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ เราจะไปร้านย่างเนยกันก็เป็น มิตติ้งเล็กๆของคาวาอุบลราชธานีนะครับผม ก็พวกผมก็ส่วนมากก็จะมาแต่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยท่านเอ็ม ไปมิตติ้งกินข้าวเล็กๆน้อยๆนะครับผมนานๆทีอุบลก็จะจัดกัน ท่านเอ็ม Channel แล้วก็พี่โต้งนะครับผม มากับนี่ครับ ZX25R Ninja สี่ร้อย Vulcan Z พัน Ninja สามร้อย นะครับเนี่ย Versys แล้วก็ ZX ของของพี่โต้งของนู้นครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านย่างเนยว่ามันมีอะไรน่ากินกันบ้างนะครับผมแล้วก็ขี่ไปตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าทางเจ้าที่พนักงานนะครับเขาจะพานำไปทางพี่ปุ้ยเจ้าเออผู้จัดการสาขาแกก็จะพาจัดทริปไปบ่อยนะ ไปอุบลบ้างไปนั่นไปนี่บ้างครับมีนอนค้างคืนบ้างครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปกันครับ ชอบเล่นเครื่องเหรอ <laughs> ชอบเล่นเครื่องเหรอ ชอบเล่นเครื่องเหรอ <laughs> ไปว่ะ โอ้แซดพัน แต่ก็มีคนกันเองครับทั้งนั้นนะครับผม ไป ต้องยูเทิร์นนะ นะจ๋าก็ไปรอแล้วนะครับผม <laughs> ยูเทิร์น Ninja สามร้อยนี่ก็แต่งแบบไม่ได้ถอดอะไรเยอะนะครับแต่ก็สวยของสไตล์มัน นี่ใส่อกล่างแล้วดูเต็มมากเลยของน้องตอมแตม นี่ Vulcan ช่างเตี้ยนะครับ ผู้สาว เหี้ยพี่ พี่โต้งคุณฝาก โอ้ฮาร์เลย์ดีวิสัน ว้ายไปไม่ได้ แกล้งผู้จัดการกันได้วะ ฮอนมั้ย เกี่ยวผู้จัดการ โอ้ยเหือเข้าตาเว้ย ข้อมอนคือลายวะครับ ข้อมอนคือลายวะ เราไปแกล้งท่านเอ็มเลย <laughs> ไปแล้วท่านเอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแกล้งแน่ <laughs> เป็นไรไหม <laughs> โอ้ยพี่เจ๊อยากว่าดิเว้ย เดี๋ยวเจอแกล้งเว้ย มันต้องลากออก
Even though you try, you still mess up, but I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words.
อ้าถึงแล้วย่างเนยโอ้ยถึงสักทีหิวแล้ว <laughs> คนเยอะด้วยนะ โอเค เรามาถึงแล้วนะครับร้านย่างเนย จังหวัดอุบลโอ้คนโคตรเยอะ โอ้โหยกไปของเล่นเลยพี่ ยกไปของเล่นเลย พี่ปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเจอกัน
นี่ผู้จัดการพี่ปุ้ยเขาแกเป็นคนจัดเห็นไหม โอเค โหคนโคตรเยอะ แสดงว่า อาหารต้องอร่อยแน่นอนครับ สาวก็เยอะด้วยนะ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
โอ้โห ย่างเนี่ย หอมแล้วโคตรหอมเลย ยอดยอดหอมเลยครับ เป็นไงครับท่าน แต่นี้ขนาดย่างด้วยกันทั้งสามท่านแล้วเนี่ย เป็นไงครับท่านผู้จัดการอร่อยไหม แซ่บไหมครับ นี่พี่โต้งอร่อยไหมครับ อร่อยไหม เนื้อดิบ เตาเผาด้วยกัน แล้วก็มีแบบ
My weakness comes and goes, it goes, it goes.
ย่างเลยเป็นไงน้องตองแปง
Echoes in my soul. Oh, it echoes in
โอเค ยังไงคลิปนี้ผม ฝากลาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.